ในที่สุดสาวเนยโชติกาสามีนั้นซ้อมเข้าโรงพยาบาลจริงหรือไม่ ไม่รอดอีกคนค่ะสำหรับสาวเนยโชติกา เจอโยง ดาราลูกสองถูกสามีซ้อมจนต้องเข้าโรงพยาบาล เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกสองที่ถูกชาวเน็ตจับโยงประเด็นร้อนว่าด้วยเรื่องของสามี ดาราสาวลูกสองถูกสามีซ้อมถึงขั้นจนต้องเข้าโรงพยาบาลสำหรับนางร้ายสายแซ่บสาวเนยโชติกาที่แต่งงานในชีวิตคู่กับสามีสุดหล่ออย่างอาร์มจันสิริมานานกว่าสี่ปีมีโซ่ทองคล้องใจไปสองคนนั้นก็คือน้องอคินและน้องละลิน ล่าสุด สิบเจ็ด ธันวาคมทางด้านสาวเนยออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวกับสื่อมวลชนแล้วล่ะค่ะ โดยระบุว่าเห็นข่าวแล้วมีคนส่งมาให้ดู เพราะมีคอมเมนต์หนึ่งเป็นชื่อเรา เราก็ขำแล้วก็ส่งให้สามีดู ฝ่ายชายก็ขำๆบอกว่าคนน่าจะรู้แหละว่าไม่ใช่ครอบครัวเรา ในงานนี้ก็คงต้องรอแล้วล่ะค่ะว่าหวยนั้นจะไปตกลงที่ดาราคู่ใดค่ะ